ชุดแต่งชุดนี้นะคะจะ full option ขนาดไหนจะเท่โดนใจลูกค้าขนาดไหน แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ โอได้แปลงหน้ารถคันนี้นะคะ กลายเป็นหน้า Raptor ถ้าโอใส่แม็กขอบ สิบแปด ให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะ อาจจะลูกค้าอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเล็กไปหรือเปล่า ไม่ค่ะ โอมีทำการหนุน spacer ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ เพื่อเป็นทางเลือกนะคะในการซื้อรถนั่นเองนะคะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะจะ full option ขนาดไหน จะเท่โดนใจลูกค้าขนาดไหน ตามโอมาดูในคลิปเลยค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
นั่นเองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะสำหรับเกียร์ออโต้เกียร์ manual ของเรานะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดาราคาขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ โอได้แปลงหน้ารถคันนี้นะคะ กลายเป็นหน้า Raptor วายบอดี้ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวโอพาชมเลยนะคะ ว่าถ้าลูกค้าสั่งเป็นชุด วายบอดี้ Raptor ลูกค้าจะได้ชุดแต่งอะไรบ้าง แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ ตัวหนังสือใหญ่ ๆ แบบนี้เลย เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะสีดำด้านหรือจะทำเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำด้านก็แจ้งออกมาได้นะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ เราก็จะทำเป็นสองสีนะคะหนึ่งเลยก็คือตรงนี้ค่ะทำเป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะคะ เพื่อให้มันแมทชิ่งกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ทางเราก็จะจัดทำเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ เพื่อให้ดูสวยแล้วก็ตัดกันนะคะ แล้วก็เพิ่มสีแข้งด้านล่างนะคะ ให้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ซึ่งดูสวยมากๆ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากได้สีบรอนซ์ก็แจ้งได้นะคะ อยากเปลี่ยนเป็นสีดำหรือว่าสีอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นไฮไลท์เลย ถ้าเป็นชุด วายบอดี้ หน้า Raptor นะคะ นั่นก็คือโป่งข้างแบบนี้นี่เองนะคะ โป่ง ข้างของโอนะจะยื่นออกมาจากตัว body รถนะคะประมาณ สอง นิ้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้โปร่งข้างซ้ายขวาด้านท้ายอีก สอง ฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าจะได้แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้ากันชนด้านหน้าแล้วก็โป่งข้างแล้วก็ยังไม่หมดค่ะ รวมถึงซุ้มล้อด้วยนะคะ อันนี้เราจัดเต็มให้เลยแถมให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่โอแถมให้ลูกค้าในโปรนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะเซตไฟหน้ามัสแตงนั่นเอง ตัวไฟหน้านะคะโอใช้โคมเดิมทำนะคะ แล้วก็โปรเจคเตอร์เดิมของรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่น XLT นั่นเอง โอเปลี่ยนให้ก็คือมีไฟหน้าแบบ daylight แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครีบมัสแตงครีบสามขีดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพิ่มเป็นวงแหวนให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเพิ่มสีตานะคะ อยากได้เป็นสีตาแดงหรือว่าตาน้ำเงิน อันนี้ก็เพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็หลาย ๆ คลิปของโอนะคะ โอจะทำการแถมแม็กยางขอบ ยี่สิบ ให้กับลูกค้าไปนะคะ แต่ว่าเซตนี้นะคะ เราได้เปลี่ยนให้นะคะ เป็นขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ สิบแปด ใส่กับชุด วายบอดี้ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ สวยลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ โอก็มีแม็กให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของยางนะเราใช้ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ ซึ่งเป็นยางหน้ายางเดียวกันกับตัวชุดล้อขอบ ยี่สิบ ที่โอเคยใส่ให้คลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นั่นเอง ซึ่งถ้าโอใส่แม็กขอบ สิบแปด ให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะ อาจจะลูกค้าอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเล็กไปหรือเปล่า ไม่ค่ะ โอมีทำการหนุน spacer ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ล้อของลูกค้าค่ะยื่นเข้ามาให้มันเท่ากันกับซุ้มล้อพอดี ถ้าลูกค้ามองด้านข้างเนี่ยคือจะยื่นออกมาเท่ากับซุ้มล้อที่โอจัดให้พอดีเลยนะคะ ตัวนี้คือสวยลงตัวครบเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ แน่นอนค่ะ จะเป็นสติกเกอร์หรือว่าใส่หรือไม่ใส่อันนี้แจ้งได้เลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ใส่แบบเล็กๆน้อยๆมานะคะ เป็นคำว่า Ranger ลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันสาดด้านบนอันนี้เราก็แถมติดตั้งไปด้วยเลยนะคะ ในส่วนของชุด วายบอดี้ นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้แล้วนะคะ เลือกชุดแต่งได้แล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกใส่ roll bar หรือว่าไม่ใส่ roll bar ก็ได้นะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ ลูกค้าก็อยากได้เป็น roll bar ของ Outlander นั่นเองนะคะโอก็เลยจัดให้เลย ซึ่งใส่กับตัว วายบอดี้ ก็สวยมากๆเลยนะคะ ดูเท่ขึ้นไปอีกแบบนึงเลยนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของเราบ้างค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ แน่นอนค่ะ เซตไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะโอก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ยอดฮิตของเราเลยนะคะ เป็นไฟท้ายรูปตัว J นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับตัวฝาครอบนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ฝาครอบท้าย สีดำด้านนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้สไตล์แบบ Raptor นะคะ ซึ่ง Raptor ของเราก็จะเป็นกันชนเดิมของติดรถนั่นเองนะคะ นั่นก็คือกันชนรุ่นของ XLT นั่นเองนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะคะ ในตัวเลย แล้วก็มีไฟส่องป้ายด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Ranger XLT สี่ ประตูยกสูงค่ะ ซึ่งด้านในของเรานะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ที่เดินด้ายสีดำอยู่แล้ว แล้วก็มีจอทัชสกรีน แปด นิ้วมาให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคัน Ranger XLT สี่ ประตูยกสูงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราได้แปลงโฉมเป็น Ranger Raptor Wide Body นั่นเอง ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ หรือว่าชอบคลิปก่อนๆของโอ ก็สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เดินไปไหน
ไม่รู้
ก็ส้มโอรีวิว